สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรากลับมาอยู่กับหยกอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะหยกก็มีรถมาแนะนำกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราอยู่กับ รถเจ้าตลาดเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะคะ กับแบรนด์โตโยต้าของเรานะคะ วันนี้เราอยู่กับ Toyota New Fortuner ค่ะ สองจุดแปด ขับ สี่ TRD นะคะ คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะคะ มาพร้อมกับสีดำนะคะดุดันกันมากๆเลยทีเดียวนะคะ และที่สำคัญนะคะสำหรับวันนี้หยกจะให้ในราคาพิเศษค่ะ เพียง หนึ่งล้านสองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ราคา และตัวรถนะคะจะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวหยกพาไปรับชมกันรอบคันเลยนะคะในสำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้ามาพร้อมกับตัวรถสีดำนะคะ อย่างที่หยกได้บอกไปนะคะ กระจังหน้าสีดำนะคะ มีตัดโลโก้โตโยต้าตรงกลางนะคะดูหล่อดุดันกันมากๆนะคะ ในส่วนของไฟหน้านะคะเป็นตัว Minor Change นะคะ เป็นไฟหน้า แอล อี ดี Daytime Running Light ค่ะ มีระบบตัดแสง High Beam ให้แล้วเรียบร้อยเช่นกันนะคะ แล้วก็ไฟตัดหมอก แอล อี ดี เช่นกันนะคะ ออกศูนย์ออกโรงงานเลยนะคะ ลูกค้า นี่นะคะเราให้ได้เห็นห้องเครื่องนะคะว่าเครื่องเป็นห้องเครื่องเป็นแบบไหนนะคะ แล้วก็คันนี้ลูกค้ามาพร้อมกับเครื่อง สองจุดแปด ดีเซลนะคะ ตัวรถนะคะลูกค้านี่นะคะเดิมๆแบบนี้เลยนะคะอ่าแล้วก็ตัวแผ่นกันความร้อนนะคะ ไม่มียับไม่มียุ่ยสติกเกอร์ฝากระโปรงนะคะ อยู่ครบเลยนะคะ ตัวยางนะคะเป็นยาง Bridgestone นะคะ ยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ดอกแน่นๆ พร้อมใช้งานมาพร้อมกับแม็ก TRD ค่ะ ออกศูนย์ออกโรงงานเช่นกันนะคะ ขอบ สิบแปด แบบนี้เลยนะคะ ไฟเลี้ยวในตัวมีมาให้ทั้งฝั่งซ้ายและขวานะคะ ที่จะเปิดโครเมียมค่ะอ่าตัวนี้เป็นระบบปิดเปิด smart keyless แล้วเรียบร้อย แค่มีกุญแจอยู่ใกล้ๆเนาะก็สามารถปิดเปิดได้แล้วนะคะ ภายในห้องโดยสารนะคะสำหรับคันนี้เป็นตัว TRD นะคะ ลูกค้าจะคุมโทนสีดำแดงนั่นเองนะคะ ตัวเบาะจะเป็นเบาะหนังทั้งคันเลยนะคะ มาพร้อมกับเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะคะ ปรับทิศทางได้ หก ระดับ หก ทิศทางด้วยกันนะคะ มาต่อกันที่อ่าตัวฝั่งอของประตูนะคะกระจกนะคะ ลูกค้ากระจกเป็นกระจกออโต้สี่บานเลยนะคะ กระจกไฟฟ้าออโต้สี่บานเช่นกันนะคะ ระบบ central lock มีมาให้นะคะ ชุดลำโพงนะคะทั้งคันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของประตูนะคะ ลูกค้าหรือว่าด้านหน้าคอนโซลนะคะ หรือว่ารวมไปถึงตัวหน้าจอจะเป็นของ เจ บี แอล ทั้งคันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ มาพร้อมกับตัวปุ่ม power door นะคะ แล้วก็เปิดปิดฝาหลังอัตโนมัติค่ะ ปุ่ม engine start นะคะ ที่เป็นเอกลักษณ์สำหรับตัว TRD จะเป็นสีแดงแบบนี้นะคะ ดูโดดเด่นมากๆเลยทีเดียวนะคะ ในส่วนของพวงมาลัยค่ะ เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ สามารถเพิ่ม volume ได้ค่ะ ลด volume ได้ รวมไปถึงรับสายวางสายค่ะ แล้วก็สามารถสั่งการได้ด้วยเสียงนะคะ มาพร้อมกับแอร์แบ็กใต้พวงมาลัยนะคะ มี cruise control ให้ค่ะ ปรับความเร็วคงที่นะคะ รวมไปถึงตัว Paddle Shift นะคะ สับเกียร์เล่นเกียร์ speed เกียร์กันได้นะคะ เพื่อความสนุกในการขับขี่มากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับตัวเรือนไมล์นะคะ ลูกค้าอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าพัน กิโลนะคะ ตัวนี้ไมล์แท้นะคะ รับมาจากมือเจ้าของเก่าเช่นกันนะคะ ตัวหน้าจอเป็นหน้าจอ ดี วี ดี Touch Screen นะคะ แล้วก็เป็นตัวหน้าจอของ เจ บี แอล นะคะ อย่างที่หยกได้บอกไปว่าของ TRD เนี่ยจะใช้ชุดเครื่องเสียงของ เจ บี แอล ทั้งคันเลยนะคะตัวแอร์นะคะ เป็นแอร์ระบบดิจิตอลทั้งคันนะคะ ในส่วนของตัว Fortuner เนี่ยไม่ต้องห่วงเลยนะคะว่าแอร์จะไม่เย็นนะคะ คันนี้เป็นตัวเครื่องอ่า สองจุดแปด ขับ สี่ นะคะ ลูกค้าก็จะมีเป็นตัว เอช สอง เอช สี่ แอล สี่ ให้เนาะแล้วแต่เราเลือกใช้โหมดในการขับขี่เวลานั้นๆนะคะ แล้วก็มีเป็นตัว traction control ให้นะคะสำหรับลงที่ลาดชันนะคะ แล้วก็มีช่องนะคะสำหรับใส่แก้วใส่กาแฟนะคะ ให้ สอง ช่องด้วยกันนะคะ มาพร้อมกับตัวเกียร์ออโต้แบบนี้เลยนะคะ มีตัวโหมด Eco Mode นะคะ แล้วก็ Power Mode ให้นะคะ รวมไปถึงการลื่นไถลการลื่นสะบัดให้ แล้วก็เป็นตัวปุ่ม Auto Stop มาให้นะคะสำหรับคันนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัว Option นะคะ หรือว่าตัวรถนะคะ ลูกค้าเรียกได้ว่ามาครบจัดเต็มนะคะ รถเพิ่งเข้ามากันนะคะ ลูกค้าถ้าถูกใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ กับเซลล์หยกนะคะ รวมไปถึงนะคะ ลูกค้าเก่าปูพรมมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ลูกค้าทั้งคันแบบนี้เลยนะคะ ได้ไปคือพร้อมใช้งานนะคะ พร้อมส่งมอบกันเลยนะคะ ตัวเบาะหนังนะคะ ลูกค้าไม่นะคะหลักแสนต้นเท่านั้นนะคะตัวเบาะไม่ช้ำไม่ยับกันเลยนะคะ ลูกค้าตัวนี้เบาะตึงๆแน่น ๆเลยนะคะ แล้วก็ตัวเพดานนะคะ เกลี้ยงๆแบบนี้เลยนะคะ ไม่มีรอยขีดข่วนใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ ด้านหลังมีแอร์ราวให้นะคะ แล้วก็ลูกค้าสามารถ ปรับ ตัวพัดลมนะคะ รวมไปถึงตัวไฟห้องโดยสารได้นะคะ แล้วก็มีที่ชาร์จแบตให้นะคะสองจุดด้วยกันนะคะ ด้านบนเป็นตัว power outlet นะคะ สามารถชาร์จได้ที่ไฟ หนึ่งร้อยยี่สิบ โวลต์ค่ะ ด้านล่างจะถูกแปลงมาเป็นหัวปลั๊กไฟบ้านแล้วนะคะ ที่ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นั่นเองนะคะ ยางนะคะ ลูกค้า ดอกแน่น ๆ แบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าพร้อมอใช้งานกันเลยนะคะ มีดิสเบรกสี่ล้อหน้าหลังให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ในส่วนของไฟท้ายค่ะ เป็นไฟท้าย แอล อี ดี นะคะ เรียงเส้นกันแบบสวยๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ด้านหลังมีเซ็นเซอร์ให้ สี่ จุดด้วยกันนะคะ รวมไปถึงตัวชุดยางอะไหล่นะคะ อยู่ครบนะคะ แต่ว่าในส่วนของตัวยางที่มากับตัวรถเนี่ย ดอกแน่นๆ พร้อมใช้งานอีกหลายปีเลยนะคะ แล้วก็ด้านหลังห้องโดยสารนะคะ ลูกค้าตรงนี้สามารถวางสัมภาระได้นะคะสำหรับลูกค้าที่ ผู้โดยสารไม่เยอะมากนะคะ ก็สามารถพับเบาะเก็บได้เพื่อที่จะวางสัมภาระได้นะคะ ฝาหลังค่ะ เปิดปิดอัตโนมัตินะคะ ตรงนี้สะดวกสบายต่อการใช้งานมากๆนะคะสำหรับคันนี้มาพร้อมกับตัวรถสีดำนะคะ แล้วก็มีกล้องหลังนะคะ ออกศูนย์ออกโรงงานมาให้แล้วเรียบร้อยเช่นกันนะคะ ตัวยางนะคะ แน่นๆแบบนี้ทั้งสี่เส้นเลยนะคะ แล้วก็ ห้องโดยสารนะคะ ก็ประมาณนี้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านหลังห้องโดยสารนะคะ หรือว่าด้านหน้าห้องโดยสารนะคะ ลูกค้าตัวนี้เป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะคะ อย่างที่หยกได้บอกไป แล้วก็ในส่วนของคอนโซลนะคะ เป็นสีดำมีแอร์แบ็กให้ทั้งฝั่งคนขับ แล้วก็ฝั่งผู้โดยสารนะคะ แล้วก็ เป็นตัว คู่มือการใช้งานนะคะ ก็อยู่ครบนะคะ โดยรวมๆนะคะสำหรับตัวรถคันนี้นะคะ ลูกค้าก็มีประมาณนี้เลยนะคะ ถ้าลูกค้าถูกใจนะคะ ก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ กับเซลล์หยกนะคะ ศูนย์หกห้า ค่ะ ห้าสี่เก้า ห้าสองเก้าหก นะคะ หรือว่าเดี๋ยวหยกจะทิ้งช่องทางการติดต่อทั้งหมดเลยนะคะ ไว้ที่ด้านล่างลูกค้าสามารถจิ้มแล้วก็ทักเข้ามานะคะ สอบถามรายละเอียดกันเพิ่มเติมได้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดรถสวยๆแบบนี้กันไว้ใช้งานนะคะสำหรับวันนี้นะคะหยกต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ